โอเค สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rune Slayer ซึ่งพวกเราจะไปจากเวล สิบเจ็ด Noob เป็นเวล ยี่สิบ
ใช่แล้ว
Noob หมายถึงโปรนะทุกคน ก็คือในคลิปนี้ เอ่อพวกเราต้อง level up ให้ถึงเวล ยี่สิบ ซึ่งในการ progress แล้วก็ level up พวกเราจะต้องทำ quest พวกนี้
ใช่แล้ว
ก็คืออ่ะ
เคยไล่ก่อนเหรอ
กดเอ้ย quest อันนี้ให้เยอะ ไอ้ค่าบอสตัวเนี้ย
เหรอ
เออ กดเลย ให้ตั้งพัน เอ็กซ์ พี เนี่ย level up ได้เลยอ่ะอันนี้มันนี่ก็คือ
แล้วไอ้ตัวเนี้ย
เอ่อ กด accept อันนั้นตัวธรรมดา
น่ากลัว
เดี๋ยวไปฆ่าบอสกันก่อน ก็คือทุกคน เออในการ progress ใน Rune Slayer พวกเรานั้นต้องทำ mission นะทุกคน ซึ่งที่พวกเราไม่ค่อย level up ผ่านคลิปมา สองสาม คลิป เป็นเพราะว่าพวกเราลืมไปเลยว่า mission อะมีอยู่ในเกมนะทุกคนแบบเรามัวแต่โฟกัสที่ฆ่าบอสจนลืมเลยว่ามี mission เราก็เลยติดแหงกอยู่ที่เดิมนะทุกคน
อืม
ถ้าเกิดทุกคนติดอยู่ในการ progression ของ Rune Slayer อะแบบไม่รู้จะทำอะไรต่ออะทุกคนก็ต้องในการ level up ทุกคนก็ต้องทำ mission นะทุกคน เพราะ mission เป็นแหล่ง เอ็กซ์ พี โอเค
เปิดดิ
ไปไปไปตอนแรกนึกว่าอยู่ในที่
โอเค
loading อยู่เลย ไปก็คือ quest พวกเราก็คือฆ่าบอสซึ่งพวกเราจะ level up เป็นสิบแปดนะทุกคน
อันนี้ง่ายง่ายง่ายมาก
เดี๋ยวพวกเราจะรีบๆฆ่าบอสจะได้ level up
เออ
ห้ามแพ้นะมินดี้
ไม่แพ้
มาถึงเราก็กลัวอยู่เราไม่รู้ว่า โอเค โอ้โอ้ยังรออยู่ โอ้ย ดีมินดี้ช่วยด้วย
อ่ามาช่วย
โอเค โอเค yes ทำ quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเรากลับไปกันเถอะ ทุกคนในการ level up ใน Rune Slayer อะแล้วก็แบบ ถ้าเกิดทุกคนงงแบบ level up เร็วๆใน Rune Slayer ยังไง ก็คือรับ mission ทั้งหมดที่กิลด์เนาะใช่หรือเปล่าเด้
อืม
ก็คือถ้าเกิดทุกคนอยาก level up อะใน Rune Slayer อะแต่ไม่รู้แบบ level up ยังไง ฆ่าสัตว์ประหลาดได้ เอ็กซ์ พี น้อย ทุกคนก็ต้องรับ mission ทั้งหมดใน Rune Slayer นะ ซึ่ง mission พวกนี้ก็คือฆ่าพวกสัตว์ประหลาดนะทุกคน ซึ่งเอ่อทุกคนก็รับ mission ไปทั้งหมดเลย ง่ายๆก็คือฆ่าสัตว์ประหลาดรัวๆแบบ สมมติทุกคนรับ mission ฆ่ากวาง แปด ตัวฆ่า slime แปด ตัว ถ้าเกิดทุกคนเห็น เออ slime หรือกวางทุกคนก็ฆ่าไปเลย เพราะว่าสำหรับ quest นะทุกคน
ฮะแหลกอ่ะ
อ่าเธออ้าเราติดยังไง What สงสัยโล้นเกินมั้งจนย่าคิดว่าเราติดแงกอยู่ในนี้ แต่ว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปมอบ quest นะทุกคน เอ้ยหมายถึงแบบรับรางวัลจาก quest อะซึ่งเราก็น่าจะ level up เป็น สิบแปดอย่างรวดเร็ว
รับเอ็กซ์ พีจากเค
มาคุยกับคนนี้
แล้วก็ฉันรับ quest จากคนนั้นได้ยังอ่ะ
แล้วกดกด อ๋อ คนนั้นค่อย ตอนนี้พลองการ level up ก่อน กด complete all เลย เออเธอ level up แล้ว ก็คือมินดี้มา อันนี้ต้องฆ่า goblins แบบเออเดี๋ยวพอนะ อันนี้ต้องฆ่า bear ก็คือกดไป boar hunting ไม่มินดี้ออกจากกระดานได้ปะเราไม่เห็น quest อะเอออันนั้นอะ
บัว
boar hunting กดไปรับเลย
ไม่มีรูปอะไรเลย
แล้วก็อันเนี้ย slay เออ
ไม่มี
เออ slay พวกหมาป่า เอออันนี้กดรับเลย คราวนี้เธอ
ไม่ได้อะเต็มอ่ะ
อ๋อ คุณมีหน้าที่นี้แล้ว โอเคไปกันเถอะ ก็คือทุกคน เดี๋ยวพวกจะไปค่ะเฮ้ย เราปลดล็อก ability ใหม่อ่ะมินดี้ Triple Weapon Throw กับ Shuriken Barrage ตอนเราไว้ว่าเราขอ
ดูดิดูดิ
อืม แล้วขอดู skill ใหม่ก่อนนะมินดี้ เออคุณเปลี่ยน decision นี้ไม่ได้ Triple Weapon โอเค Leash a bleed effect เราคิดว่าเราต้องไปกับ Shuriken Barrage อะทุกคน แบบเราคิดว่า Shuriken Barrage ดีสุดละ เราอัปเกรด Weapon Throw เราละเดี๋ยวไม่ได้เราต้องวางตรงไว้ตรง นี้เออ เดี๋ยวนะ เราขอ ติดตั้ง skill ใหม่ก่อนมินดี้ดูเรานะ ดูเรานะ ดูดู skill เรานะมินดี้
อ่ะ
โคตรรัว
โอ้โห
bro เรากระเด็นด้วยอ่ะเมื่อกี้
เธอตีลังกา
เมื่อกี้กาวกูฟี่อยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้แต่ว่าทุกคนในการที่เราจะ level up เร็วๆเราต้องทำ mission ก็เราแนะนำให้รับ mission ทั้งหมดไปเลยบนกระดาน เพราะว่าสัตว์ประหลาดพวกเนี้ย common นะทุกคน แบบรับ quest ไปให้หมดเลย แล้วถ้าทุกคนเห็นหมาป่าข้างๆ เอ่อหมาป่าแล้วก็มีหมีอะไรก็ฆ่าไปให้หมดเลยนะทุกคน เพราะว่าทุกคนรับ quest แล้ว ก็คือนี่แหละในการ progression ซึ่ง progression ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็น่าจะใช้แบบ สองสามชั่วโมงในการ level up ไปสู่เวลยี่เอ่อเวลสามสิบอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ว่า พอเราได้รับ quest มาปะ
โอ้
โอ้โอ้ โยนโยนเออ เออ Shuriken Barrage ก็ on อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนก็คือเราฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วนี่เธอได้รับ quest มาป่าไหมขอดูนะ
ฉันรับมันเสร็จไปแล้ว
เอาเธอไม่ได้รับ quest หมาป่าเหรอ หรือเธอไม่มี quest หมาป่า อ๋อ เธอไม่มี
ฉันทำเสร็จไปแล้ว
ไม่ อันเก่าเหรอ
เออ แต่ฉันได้รับอันใหม่
ไม่เราไม่ได้หมายถึง quest เออ quest main อันนั้นนะไอ้ Monster Hunt อะเราหมายถึงไอ้ quest เออ ที่เราได้จากกระดานอะ อันนี้ตอนมา เธอไม่ได้รับ quest ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามินดี้เธออยากโดน fall damage เหรอ ลงมาเร็วมินดี้ help me เออโจนไปเอ้ย damage เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน
อุ๊ย
ซึ่งในการที่เราจะ progress แล้วก็เอา equipment ที่ดีขึ้นอ่ะ มันจะถูกล็อก เอ่อ ด้านหลัง weapon เอ่อ level requirement นะทุกคน แบบสมมติทุกคนอยาก เอ่อ ใช้แบบสมมติ iron dagger นะทุกคนในการได้แบบอาวุธใหม่อ่ะ ต้องเวลยี่สิบก็ level up ก็สำคัญในเกมนี้นะทุกคน เพราะว่าชุดเกราะกับมีดแต่ละอันอะที่แข็งแรงอะมันถูกล็อกข้างหลัง weapon requirement หมายถึง level requirement นะทุกคนแบบต้องเวลยี่สิบเพื่อใช้อาวุธนี้อะไรแบบนั้น นี่แหละทำไม level นั้นสำคัญมากนะทุกคน แล้ว level ก็เออเมื่อ level up ก็ได้ skill ใหม่กับ ability ใหม่ๆ แล้วก็ progression ก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าพวกเราได้ stat แบบแข็งแรงขึ้นนะแบบทุกครั้งที่เรา level up นะทุกคนเราก็จะแข็งแรงขึ้นมันเถอะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าไปแล้ว เฮ้ยหมีหมีมันดีหมีหมี
ไหนอะ
ตรงเนี้ย help me
มีนัก อิว อุ๊ย
โอ้
ฉันก็กดแพรรี่แล้วนะเว้ย หมายิงได้
Help me ไปถึงหมีก็ยืนได้แหละแต่ว่าเอาเลยเลย yes
อู้
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะมินดี้ไปเถอะไปแล้ว
เด็กตัวหนึ่งอุ๊ยเก็บ
ไม่เถอะกระเป๋าเต็มอ่ะมินดี้
โอ้
เราจะปลดล็อก recipe น้ำยานใหม่แต่ว่าเราชอบมากที่ตอนนั้นนะ regen potion อะ come in clutch นะทุกคนแบบเรา heal ตอนที่ฆ่าบอสอะแบบ potion มันดีเพราะว่าใช้ได้กลางต่อสู้กับบอสอะทุกคนไม่เหมือนอาหารอะ เราก็เลยชอบ potion มาก
หมูป่าน่าสงสารอ่ะ
อืม
มันยังไม่กลัวอะไรเหรอ ฮะ
เดี๋ยวทำไมเราใช้
หลังจากที่เราฆ่าบอสมันไป
มันน่าจะไม่รู้เลยนะ
สามรอบ เป็นไงเมื่อกี้ เอ๊ะ นี่ อุ๊ย
อืม เลยเลยเลย เย้
สี่ตัวอยู่
ไปเถอะ เออ Monster Hunt เหลือแค่มีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าปะ ก็คือนี่แหละคร่าวๆถ้าเกิดทุกคนอยาก level up เร็วๆ ก็เคลม mission ทั้งหมดนะ เพราะว่าสัตว์ประหลาดใน mission กระดาน mission อะก็หาง่ายนะทุกคนแบบสมมติมี mission ให้ฆ่ากวางหรือว่า slime อะก็รับเลยนะทุกคน เพราะว่า slime กับกวางอะมันอยู่แบบแถวๆที่เดียวกันอะง่ายๆก็คือรับไปให้หมดเลยเพราะสัตว์ประหลาดพวกนี้มัน common อะทุกคน ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะแบบทำ quest ไปรวดเดียวจบเลยอะ ก็นั่นแหละ จะได้ level up เร็วๆนะทุกคน เฮ้ย หมูป่า โอ้
หมูป่าเลือดเยอะจังเลยอ่ะน่าจะเป็นร้อยเลยอ่ะ
อะไร มันก็เลือดเยอะอยู่แหละแต่เมื่อมีอาวุธเนี่ย bro เห็นไหมมันที่เธอคอลเลกชัน
เจอหมาป่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เออคอลเลกชันในกระเป๋าเธอเยอะเกิน
อุ้ยมันเล็ก
เออจริงแมลงหวี่น่ารำคาญมาก เดี๋ยวนะรอเราก่อน
ผมเข้าหูไม่ใช่หรอ
Help me help me
เข้าไป เมื่อกี้แต่กิ้งหล่นน่ะ
ทุกคนถึงแม้จะมีปาร์ตี้มันก็ง่ายขึ้นแหละ แต่ว่ายังไงในการได้
Too much
เอ็ก พีก็ยังยากอยู่
Too much
แบบแบบก็ยังแบบธรรมดาอยู่ในการได้ เอ็ก พี อะทุกคน นี่ตามมา ก็คือเอออันนี้ก็คือหลังจากที่เราได้เออ หลังจากที่เราไปถึงเวลยี่สิบอะเราก็น่าจะปลดล็อกเออกระดานที่จำได้ป่ะในป่าลึกๆกันนะนะที่มันมีหมู่บ้านที่อยู่บนต้นไม้อะแล้วมันมีกระดานอะแล้วเขาบอกว่ายังไม่ available อะน่าจะเป็นเพราะว่าต้องเวลยี่สิบก่อนถึงจะรับ mission ที่หมู่บ้านที่อยู่บนต้นไม้อะเข้าใจไหมเด้
อืม
ซึ่งเออเดี๋ยว หลังจากที่เราเวลยี่สิบเราก็ได้อาวุธใหม่ๆ หลังจากที่เวลยี่สิบเราก็ได้อาวุธใหม่ๆนะทุกคน แล้วก็ชุดเกราะใหม่ๆหมายถึง ต้องเวลยี่สิบห้าเพื่อได้ชุดเกราะใหม่แต่ก็ Shuriken Barrage ตูม
<laughs>
ง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย การเถอะ ก็คือ
เหลืออีกตัวเดียว
อ๋อรู้แล้วไอเออ mana ของพวกเราอะคือไอสีเขียวตรงเนี้ยมันที่เธอเห็นปะ
อืมไปละ
ไอสีเขียวอะไอบอลสีเขียวอะมันจะมี mana แบบมี mana กับโฟกัสอะสอง stat นี้ก็เหมือนเป็น stamina แหละ แบบ mana ในการใช้ skill อะ แบบ skill บางอันก็ใช้
โอ้ต้นไม้แหลกอะ
skill บางอันก็ใช้ mana เพื่อ level up
ต้นไม้ กิช
เอ้ยไม่พูดผิดพูดผิด
อะไร
skill บางอันอะก็ใช้ mana เพื่อใช้ skill อันนั้นอะ skill บางอันก็ใช้โฟกัสอะแบบมันมี mana สองแบบอะคน สีเขียวจะเป็น mana ธรรมดา ส่วนสี เอ้ยพูดผิดพูดผิด สีฟ้าจะเป็น mana ธรรมดา ส่วนสีเขียวจะเป็นโฟกัสนะทุกคน ก็คือมีแบบสอง stat เราไม่รู้นะว่าเราพูดผิดหรือเปล่าแต่ว่า อุ้ยอะไร Shuriken Barrage โอ พี เหมือนกันเนี่ย เออ ไปไปไปนี่กลับไปกันเถอะ แล้วเธอก็น่าจะไปขายของในกระเป๋าเธอนะ เราไม่ชอบเลยที่เธอเก็บของไปมั่ว
อะไร
ๆ เออ เธอเก็บของไปมั่วๆเธอก็เลย
อื ม
เออ กระเป๋าเต็มไง อย่าลืมนะ ต้องมีกระเป๋าว่างตลอดเวลา ไม่งั้นถ้าเกิดเธอได้ของดีสำหรับ crafting หรืออะไรก็ตามอ่ะ เธอก็จะไม่ได้นะ มันจะตกอยู่ที่พื้นสำหรับให้คนอื่นจ้วง นั่นแหละทุกคน ทิปอย่างหนึ่งให้กระเป๋าว่างตลอดเวลาหรือมีที่ตลอดเวลานะทุกคน
ช่วยด้วย หายใจไม่ออก
แล้วก็ถ้าเกิดมินดี้ขึ้นมาเร็ว แต่ถ้าเกิดทุกคนอยาก level up เร็วๆ ก็รับ quest ทั้งหมดที่กระดานไป หลังจากนี้เธอไปขายกระเป๋าให้เธอว่างนะเราไม่รู้ เนี่ยไข่ตั้งสิบเอ็ดอันอยู่ในกระเป๋าเธออะเออแล้วทุกคนอัปเดตใหม่ก็มาแล้วนะเป็น พี วี พี แต่ว่าตอนตายจะเสีย item ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเขาซ่อมอัปเดตนั้นไปหรือยัง เพราะว่าอัปเดตนั้นมันก็แบบเสีย item ก็แบบเสีย progression อะทุกคน อ๋อใช่เราไม่ได้เคลมหมาป่า นี่มาดูตรงนี้ เราบอกให้เธอเคลมหมาป่า quest อะเธอเห็นไหมเออ Goblin Goofy เหมือนกันอะเนี่ยเราบอกให้เธอเคลมหมาป่าเธอเห็นไหม
เนี่ย
ไม่มินดี้นั่นหมีเนี่ยหมาป่า รับเลยรับเลย
วอฟทำไมวอฟเหมือนกระต่ายจังอะ
เออ ก็มันหายแล้ว
หรือว่ากระต่ายนะนั่นน่ะ
อ่ะเอานี้ด้วย boar hunting อ่ะ ข้างล่างอ่ะ เธออ่าน B O A R เออเธอมีงานนี้แล้วกดไปที่
Boar hunting
mission เธอดิ กดไปที่ job boar hunting อ่ะ ขอดูหน่อย
ก็นี่
ไม่อันแรกสุดอ่ะ อ๋อ โอเค ไปไปไปไม่ได้บ้านเธอเร็วไปแล้ว
อืมอืมอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอไปขาย item ในกระเป๋าเธอนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างเธอไปเลย
อืมอืม
นี่มินดี้ขาย item ดิ
อืม
ขาย item กับร้านคนนั้นอะ
ร้านเขียว
เฮ้ยเธอปลดล็อกธนูใหม่แล้วนี่
ไป
ไม่ไปที่ craft ไปที่ craft มินดี้เธอปลดล็อกธนูใหม่ เอ่อ Elder Wood อะเนี่ย เธอใช้ได้ปะใช้ได้แล้ว ท้องเวลสิบเจ็ดท้องมี Elder Wood อะมินดี้
เอลเดอร์วูดคืออะไร
ก็ไอ้ต้นไม้ยักษ์ที่ป่านั้นไง
โอ้
กระเป๋าเธอโคตรโง่เลยอะมินดี้ ฟันหมาป่าไปทำไม อันนี้เอาไปทำไม เนื้อเอาไปทำไม
เนื้อกิน ไง
Pine log เอาไปทำไม medium leather เอาไปทำไม
อย่า อย่า
ไข่ขายให้หมดเลยนะ
ไม่เอาอะ
เดี๋ยวเราเผลอก่อน
เขาทำไม่ขายไข่
เราอยู่เธออยากให้เรา
อุตส่าห์เก็บได้อ่ะ คิดว่าอะไรอ่ะ คิดว่ามันตลกเหรอ
ขายผ่านวุฒิเออเห็นไหมกระเป๋าเธอว่างตั้งเยอะเธอไม่ดีใจหรอโอเคมดีมันดีไปแล้วไปแล้ว
อุตส่า ห์ เสียใจมากกว่า
เดี๋ยวตามเรามาเร็วไปเอาอาวุธใหม่ให้เธอกัน ตามเรามาตรงนี้โอเคไปเดี๋ยวเราจะเอาอาวุธใหม่ นี่เรากด start recording ยังอ่ะขอดูก่อน record อยู่หรือเปล่าขอดูก่อนอ๋อ recording อยู่ โอเค โอเคก็คือเออทุกคนเดี๋ยวพ่อจะไปที่ป่า Elder Wood อะไอต้นไม้ยักษ์อะ
อ่า
เพราะน่าจะต้องเวลยี่สิบถึงจะรับ quest ที่หมู่บ้าน Elder Wood ได้มั้งหมายถึงเราไม่รู้นะว่ามันชื่อว่า Elder Wood หรือเปล่า แต่ไม้ที่ป่าอันเนี้ยมันมี Elder Tree อะข้างหน้า
เอลเดอร์เอลเดอร์
นี่ทางนี้ตามเราแล้ว เออพูดจริงๆ รับ mission ก็ level up เร็วกว่าที่คิดเนาะใช่ไหมเด้ เออไปเนี่ยต้นไม้เนี้ย เธอทำได้ยังอะขุดได้ยังอะก็ขอให้ขุดได้เถอะเนี้ย Elder Wood เออตัดเลยตัดเลยตัดอันเนี้ย
ต้นไม้อ่ะ
เธอจะได้ธนูใหม่ไงมินดี้
อ่า
อยากได้อาวุธธนูใหม่ไหมอะ
อยากสิแต่มันจะไม่ยากอ่ะ
น่าจะ damage แรงอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ได้มาสองอันเลยไปกลับกันเถอะเราไม่รู้ว่าเพิ่มโฟกัสยังไง เราต้องดูที่stat ตัวละครก่อนนะ stamina เพิ่มกระเป๋า
อ๋อ
เออไปกันเถอะแล้วก็คือ อะไรเพิ่มเออโฟกัสอะ
มีคนหนึ่งพยายามจะคบผู้ยักษ์
เออไปไปไปต่อไปต่อก็แบบแบบเออแล้วก็เวลเออเราใกล้ level up แล้วนะเหลือแค่สี่สิบ เอ็กซ์ พี อ่ะเราใกล้ level up แล้วอมดิแล้วคนเห็นเธอแขวะออกขยับเข้าแบบนั้นนี่นะรู้ป่ะ
โน
เขาน่าจะแบบมินดี้ทำอะไรอ่ะไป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 ก็คือมินดี้มา เธอ craft อาวุธของเธอเลย Elder Wood เลื่อนขึ้นขอดูหน่อยอันนี้อาวุธไหนดีกว่านี่อาวุธเวลสิบห้า
โอเดบู เบลส์
นี่โรลดามอะอาวุธนี้ที่เธอใช้อยู่อะดีกว่า
วะเธอครับไปแล้ว
อาวุธเนี้ยดีกว่าที่เธอใช้อยู่ตอนเนี้ยมันดีกว่า
ว่าเธอคิดว่ามันเทพอ่ะ
Bro Rat Skin กับ Pine Wood ไม่รู้ว่า Adventurous Bow จะดีหรอวะอันนี้เธอดูไปที่ craft ได้ปะเนี้ยเนี้ยเอ่อเอ่อไอเอออันนั้นน่ะที่มันใช้ฟันเออเนี้ย Serpent Dagger อะเราอยากได้อันเนี้ยแต่ต้องเวลยี่ห้าเลยเหรอหนูก็เวลยี่สิบ What the
Nerf
โอ้โห ก็โอเคไปมันได้มันได้ปะไปเถอะเอาหัวโล้น ไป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 เดี๋ยวเราจะไปล่าบัวกับ
นึกถึงหน้ายิ้มของเธอแล้วก็หัวเราะ
เดี๋ยวเราจะไปล่าบัวกับหมาป่านะดิเอาแป๊บเดียวก็ถึงเวลยี่สิบแล้วแหละ แต่ว่าต้อง grind หน่อย ต้อง grind หน่อยนะทุกคน
ฉันว่านะคงเราอยากฆ่าบอสยักษ์อะ
มามันเดียวมันเปลืองเวลาแล้วถ้ามันตาย Bro มันดีโจมตีอย่าเพิ่งนะ เออ ลุย ไม่โดน damage เลยเหรอเราเราค้างมันโจมตีไม่ได้อะเราค้างมันดิเราเราแหลกยังไงเนี่ย เราไม่ได้ดู stat ธนูเลยนะเนี่ย ก็ธนูบางอันก็ดีกว่าอีกอันหนึ่งนะทุกคน Yes level up แล้ว
เย
ไปเถอะเด้ถ้าเขาดูก่อนเราได้
้
skill อะไรใหม่ปะไม่ได้ แต่ว่าเราใกล้เวลยี่สิบแล้วมันนี่ตามเรามาแล้วเธอไปไหน
อืม
เอาปีนไปไหนเนี่ย
ปีนไปหาต้นไม้
ไปมันเดียวแล้วขอดู quest เท่าหน่อยเดี๋ยวป่ะโอเคไปไปไปฆ่าหมาป่าสี่ตัวโอเค ก็คือเดี๋ยวพลองสำรวจหน่อยนะกับหมาป่าเออนั่นไงหมาป่าอย่าเพิ่งนำที่เราเราก่อนนะเราโจมตีก่อนเพราะเราเป็น range attack นะพอแรกมันทำ damage เยอะเออเอาเลยเอาเลยหมาป่าโจมตีใช้เหมือนกันเนี่ยง่ายเกินน้อมดีไปไปไป
จริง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 เราไปฆ่าหมูป่ายักษ์อีกไหม
ดีถ้าอยากเข้าไปเราตายเหรอเป็นเป็นเออแต่ถ้ามันมี quest ก็จะฆ่าก็ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ ไม่รู้นึกว่าอ้อมไปได้
อืมชอบ
แล้วก็อาจจะฆ่าหมาป่ายักษ์อีกก็ได้นะ เอ้ยหมายถึงหมูป่ายักษ์อีกก็ได้นะ แต่มันก็เปลืองเวลาอยู่แหละหมายถึงเพื่อจะรีบเวลถึงยี่สิบเนาะใช่ไหมดิก็ทุกคนเห็นเธอขยับคออยู่
แล้วมันจะทำไมอ่ะ
ก็เธอยิ้มตลกอ่ะนั่นไงหมูป่า อ๋อทำ quest หมูป่าสลัมดีทำยากเปลืองกระเป๋าหรอกเนาะ เออดูดิ คนข้างบนตรงนั้นนะมันดีดู เขาก็เออมี quest ให้อ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นเขาทำไมมันดีมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
มาเถอะ
เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวค่อยปีนขึ้นภูเขาไปรับ
มา
quest เขา เออหมีหมี
เอ๋
Help me
หิวก็อยู่เนี่ย
Oh no no
เธอตายแน่
Help me มาแล้ว Yes ทำ quest เสร็จแล้วมันดีรีบกลับไปเร็ว
วู้ฮู้
กลับไปเร็ว เดี๋ยวเออ
อุ้ยขึ้นไปบน
รีบไปเร็วไปไปไปเราใกล้เวลยี่สิบแล้วแต่ก็ไปเถอะเดี๋ยวเรารีบกลับไปแล้วก็ไปทำ quest ให้เสร็จมาป่ามาป่าเดียวเดียวเดียวได้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สองครั้งอ่ะ
No no
ป่าเดียวได้
โฟกัสเราหมดละ
เราจะโดนกระคอโดนกระคอ
Yes ไปไปไปง่ายอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหมที่เราคิดป่ะเฮ้ยเธอได้
อืม
rune อะ
ไอคือ
แลนะ
one scape
เออมันดีมันคนละเกมเนี่ยเธอได้อะ
โอ้ย
มันสามารถเอาไปใส่ชุด เกราะได้นะมันดีไปแล้วเอาลองมาสามารถเอาไปใส่ชุดเกราะได้นะรู้ป่ะตัวเก็บของเธอไว้ก่อน
it's my gym.
ตอนนี้ผมไม่ต้องการเดี๋ยวนะจำได้ว่าที่รับ
เท่
quest กดไปที่ quest ก่อนมินดี้กดไป
เขาอยู่ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะนั่งย่ออยู่นะ
มินดี้กดไปที่ quest ก่อนมินดี้มินดี้กดไปที่ quest ก่อน เออฉันเอาไปเลยไปเลยไปเรานึกว่าคนนี้เป็นคนนั้นนะที่ต้องฆ่า เอ่อที่ไอ้ Cigars Contract ฆ่าคนที่ชื่อเจมแต่เขาเป็น เอ็น พี ซี ธรรมดาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
จะเดินไปไหนนี่
แต่อาจจะสู้กับ เอ็น พี ซี เมื่อกี้ได้นะแต่ว่า ช่างเถอะคิดว่าเรายังไม่พร้อมเดี๋ยวพวกเราไป
ในห้องเด้อบีบา
อ๋อลืมไปเลย
บีบา
เฮ้ย อ๋อ มันก็ดูดเอ็กซ์
บีบาบีบาบีบีบา
พีด้วยเหรอ Beaver ก็ดูด เอ็กซ์ พี ด้วยเหรอว่างั้น
งั้นเอามันออกไป เอามันออกไป
ไม่ไม่ไม่มินดี้หมายถึงแบบแบ่ง เอ็กซ์ พี กันอะ
ไม่เอา
ได้ bro หมายถึงเธอไม่ได้ เอ็กซ์ พี น้อยลง ได้เท่าเดิมมินดี้
อ๋อ ได้ได้ด้วยกันเนาะ
เออ ไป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 
ได้เออเหมือนกันได้ด้วยกันโอเคปะ
ได้ เหมือนกัน ไม่ลด เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงไม่กิน
ดูดิ
แต่สัตว์เลี้ยงก็ได้มาหา
อ๋อเมื่อกี้
มาหาคนนี้กัน เออ คนนี้ปะเอ้ย นี่ไงเลือกได้เอาแหละ
บีบาบีบาบีบา
เอาเออ เธอเอาเอาวูดดี้ เอาอาวุธธนูดิที่เธอเออ
นี่เหรอ
เอามีนเออ
confirm เหรอ
กด confirm เออ เย่นี่พวกอาวุธเก่าๆ เธอสามารถเลือกได้ โอเคมันดีมา ดูดิชื่อดูดีปะดูของเธอหน่อย ขอดูหน่อยอันไหนดีกว่า
โอ้
ก็คือ
เท
อันนี้นั้น่ทำ damage เท่ากัน
เท่มาก
เธอต้องเลือกกับมินดี้ อันนี้เพิ่ม agility สี่อัน แล้วก็ทำให้เลือดเธอฮิวเยอะเร็วขึ้น หรืออันนี้ agility หก กับ critical chance หนึ่งอัน ทั้งเลือกอะ
คือได้เข้าคือได้เข้าฉัน
อันนี้เราใช้อยู่เนาะ เออเพราะว่าอันที่เราใช้อยู่มันให้ damage เยอะกว่า นี่เธอ level up แล้ว ส่วนเราเหรอเวลยี่สิบยังนะยัง
อุ้ย
That old thing old holding up to you อ๋อคิดว่ามันดีป่ะ ขอดูอาวุธใหม่เราก่อน อาวุธใหม่เราเออ damage แปดเอออาวุธใหม่เราดีหรือเปล่า อาวุธใหม่เราก็ไม่ได้ดีนะ แต่ก็ มันก็มี rune slot เยอะกว่า เออแต่มัน เอ็ม หนึ่ง ก็ agility มันน้อยกว่าแต่ เอ็ม หนึ่ง มันก็ดีอะเออ นี่ไปอ่านเถอะดิเมียเราจะโจมตีเธอเลย นินจาโฮโยเอาไม่ได้ตามเรามาก่อนทำ quest นี้ให้เสร็จกันก่อน ไปไป complete all เลยกด complete all yes นี่ไปเอา skill ใหม่กันปะตามเรามาตามเรามา skill ใหม่จากพ่อมดอะ ตอนนี้ critical เราสามเปอร์เซ็นต์ต่อกัน เดี๋ยวไปหาพ่อมดไปเอา scroll อันใหม่นั่นดิเดี๋ยวดูกันว่าได้ scroll อะไร เราได้ wind blow บินอ่ะมันดีดูดิเราได้อันเนี้ยดู
อืม
ดู มาถึงเธอก็ไม่ต้องซื้อหรอกนะ แต่ว่า เราได้ skill ใหม่เราขอดูก่อน เอออันนี้ทำอะไร Unleash an orb blind up
หน้าเขาดู suspicious แทบไม่เห็นหน้าเขาเลย
แล้วก็มี focus regen ด้วยซึ่งจะสำคัญแล้ว แล้วขอจัด skill เราก่อน ก็คืออันนี้นั้น
จัดหน้านะสิ
นี่ดูนี่นะ นี่ดูนี่นะ นี่คืออะไรดู ตุ่ม นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ อ๋อทำให้ไม่เห็นมั้ง โอเค เดี๋ยวเราเอามาแทน oak log แล้วป้อน oak log ให้ beaver เราได้ปะไม่ได้แต่ว่าอันนี้มา Focus training เออ Focus เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร Focus training โอเค นี่มันนี่เธอลืมไปอย่างหนึ่งอะที่สำคัญอันเนี้ยเนี้ยสำคัญมาก เออเออนี่เธอทำอะไรอยู่
เออปิดฝากล้อง
บรเธอตั้งใจ โอเค มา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 
อะไร ตั้งใจเลย
ก็คือนี่เธอจะโฟกัสเราขอ test แป๊บนึงนะ นะ เร็วขึ้นปะ
อืมจริงจริงจริงไป
เออ เร็วขึ้นอะไปไปไปเดี๋ยวเราเข้าไป test skill นี้แล้วเดี๋ยวจบคลิปกันนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกคลิปนี้เริ่มยาวแล้วอาจจะ สามสิบ นาทีหรืออะไรก็ได้เราไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราไป test skill นี้กัน เราได้ skill อันใหม่ที่ทำให้ศัตรูตาบอด เราไม่รู้นะว่ามันคุ้ม ยี่สิบ silver หรือเปล่า แต่ก็จะลองดูนะทุกคนไปไปไปแต่ว่าพวกหมีในป่าเนี้ย rare มากเลยนะทุกคนแบบคนก็รับ quest หมีไปได้แหละแต่ว่ามันที่เราเราก่อนนะดูนี่นะ อย่าเพิ่งไป เออไม่เอ้ย stun เหรอ
คู่
ไม่เห็นนะ เฮ้ย โคตรดีเลยอะมันโจมตีไปมั่วๆ เธอเห็นปะ
อืม
ไม่บีเวอร์เราใกล้ตายแล้ว no
เหมือนกันเหมือนกันบีเวอร์เราใกล้ตายแต่โอ๊ย
โอ้ย
นายทำบีเวอร์เรา แต่เราก็ทำมันก่อน
มันก็อยาก tame หมาป่านะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมอะที่ขี่ได้ดิ
สี่นาที
ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ดี bye bye ทุกคนเร็วในชีวิตจริงอะ
บายบาย
ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย เห็นตัวเอง